เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้กะวัน อาทิตย์ ที่15 ธันวาคม 2567กะสิมาสรุปแนวทาง รัฐบาลไทย โค้งสุดท้าย สรุปเลขเด่นเด่นตัวใดมาตัวนั้นเนาะพี่น้องบ่เคยพลาดบ่เคยหลุดเลยเลขเด่น FC ก็ถามถากันหลายเนาะพี่น้องเนาะ สรุปเลขเด่นไปเนาะว่าซั่น FC ถากันหลายมาเบิ่งกันมาเบิ่งสถิติย้อนหลังก่อนจาก3งวดเนาะพี่น้องเนาะ งวดวันที่1พฤศจิกา งวดวันที่1พฤศจิกาเนาะพี่น้องเนาะเลขมันออก32เห็นบ่ แอดสิให้เบิ่งย้อนแค่3งวดเด้อพี่น้องเด้อ นี่เห็นบ่ บ่ได้เว้าหลายเว้ายาวเด้อพี่น้องเอ้ย เห็นบ่เลขมัน เลขเด่นมัน2กับ3มันมานำกันกอดข้อกันมาเห็นบ่ เลขเด่น มันออก32มันมานำกันพี่น้องเลขเด่นเห็นบ่ อันนี้คือ1พฤศจิกาพี่น้อง1พฤศจิกาเลขที่ออก32เห็นบ่เลขเด่นมันกอดข้อกันมาเห็นบ่ ตัวร่องบ่มา เลขมันออก32กับ44พี่น้องเห็นบ่ กอดข้อกันมา บาดนี้มาเบิ่งงวดวันที่16พฤศจิกาบาดนี้ งวดวันที่16พฤศจิกา3กับ4มันเด่น3กับ4มันมา3มันออก38นี่พี่น้องเห็นบ่ มันออก38เด่นตัวไหนมาตัวนั้น2กับมาคือกันพี่น้อง2กับมา8กับมา เห็นบ่3กับมา เลขบนก็ออก21เห็นบ่2กับมา ตัวร่อง8กับมา ตัวเด่นกับมา3อันนี้16พฤศจิกายนพี่น้อง บาดนี้งวดวันที่1ธันวาที่ผ่านมา เด่น6กับ9มันมา61พี่น้องนี่ มา61นี่เห็นบ่1เอาตัวเด่นมาจับใส่ตัวร่องเห็นบ่ มันเข้า61เห็นบ่4กับมาเด้4กับมา4กับมา เรียกมันออก43บน8กับมาแต่ว่า8มันไปอยู่หลักร้อยแล้วพี่น้อง8กับมามันไปอยู่หลักร้อย นี่เห็นบ่ เด่น6กับ9มันมา61เห็นบ่ตัวร่องคือ1มา61เบิ่งแค่3งวดกับพ่อเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาเริ่มกันเลยบ่การเสียเวลาพี่น้อง ปู40นะพี่น้องเด้อ ปู42โอ้ยปู40นี่บนนะพี่น้อง บนนี่เด่น2นะพี่น้อง บนเด่น2เด้อจับคู่นี่ก็22 29 82นะพี่น้องอันนี้ปู40นะพี่น้องเด้อปู40เอ้าพันได้เขียนอันนั้นอยู่พันได้เขียนตัวเลขอยู่ เดี๋ยวเขียนตัวเลขก่อนพี่น้องเอาบาดนี้เขียนตัวเลขแล้วล่ะพี่น้อง ลืมเขียนตัวเลข ปู40นี่เด่น2ปู40เด่น2ปู38เนาะพี่น้อง ปู38นี่90 60 64 94ปูเน้น90 9เด้อพี่น้องบนวิ่ง9ล่างวิ่ง2 52 72 92 82อันนี้คือปูน38บน9ล่าง2อันนี้ของแม่แหล่ล่าง2นะพี่น้อง ของแม่แหล่จับคู่กันนี่แหละ20 21 26 27 28นี่แหละของแม่แหล่ วิ่ง2อันนี้เสี้ยนเขมราช เสี้ยนเขมราชนี่บนนี่1กับ6 17 67 18 28เลข3ตัวนี่ก็617เด้อพี่น้องเด้อ ตัวเน้นก็คือตัวท่าสีนี่แหละ บน6บน6กับ1ก็ขีดร่วมกันบ่ได้แยกที่พี่น้อง ล่างนี่3กับ4 93 94 03 04หลักร้อย1กับ6เด้อพี่น้อง3 4เลขมีที่มาก เลขมีที่มานี่ บนล่างได้พี่น้อง9เด่น9ร่อง5 91 92 51 53ได้พี่น้อง9เด่น9กับ5เลขมีที่มาเด่น9กับ5ของพ่อวิชัย9ได้พี่น้องได้ของพ่อวิชัย92 95 94ล่างนี่ให้1 10 18 14ของพ่อวิชัย บน9ล่าง1 พอใส่มาหนึ่งเข่า61ตรง ของเซียนมืดได้อพี่น้อง เซียนมืดนี่ 02 03 04 92 93 94เน้น92 94ส่วนเลขวิ่งนี่0กับ9 0 9หวยซอง VIP หวยซอง VIP นี่30 35 38เน้น35อันนี้บน ส่วนเลข3ตัวนี่ก็730 735 238นี่พี่น้อง ล่างนี่วิ่ง1ตรงกับพ่อวิชัย71 81 91เพิ่นเน้นที่91วิ่ง1ล่าง บนวิ่ง หวยซอง VIP บนวิ่ง3ล่างวิ่ง1ตรงกับพ่อวิชัยเลย พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอแล้วอาจารย์ได้สำนักใด ของอาจารย์ไก่ อันนี้ของเพชรพารวยดอก2 3 4นี่เลขบ่เคยหลุดของอาจารย์ไก่นี่3 9 4หลัก10บนล่างได้อพี่น้อง3 9 4ของเซียนเทพกับแม่นได้อพี่น้องเลขวิ่งกับแม่น เพิ่นจับคู่27 47 29 49บนล่างดับ6เลขดับเพิ่น11งวดแล้วได้อพี่น้องเด้อ2 4ของเซียนเทียบ11งวดแล้วได้เลขดับ เซียนผาสุกเซียนผาสุก วิ่ง6กับ8เน้น6จับคู่66 86 67 46 53แล้วก็88เพิ่นเน้นนี่แหละพี่น้องตัวเพิ่นเน้นตัววงกลม เลข3ตัวนี่086 386 257เด้อพี่น้องเด้อ เอา6 6กับ8เด่น6กับ8ปูขอนแก่น ปูขอนแก่นนี่27 28 29 17 18 19เพิ่นเน้น27 29เลขวิ่ง1กับ2 2 1 เลขวิ่งเงินล้านบ่เคยพลาดพี่น้อง วิ่งล่างอย่างเดียว 9 กับ 3 เน้น 9 จับคู่กับ 92 94 30 35 9 3 ช่างคม 2 กับ 3 เน้น 3 28 27 29 37 38 39 ช่างคมเพิ่นเน้น 37 39เด้อพี่น้องเด้อเลข 3 ตัวนี่ 6 3 9 4 3 7เด้อพี่น้องเด้อของช่างคม 2 2 กับ 3ของเซียนหยวนนี่หลักร้อย 9 กับ 1 ให้วิ่ง 1 กับ 7 10 11 41 42 72 แล้วก็ 77 ตัวเพิ่นเน้นตัววงกลมนะพี่น้องแล้วก็ 46 ตัวเพิ่นเน้นคือตัวเพิ่นวงกลม 7 1 ปู 72 ปู 72 นี่ 2 กับ 3 จับคู่ 06 07 26 36 30 31 เลข 3 ตัวนี่ 306 307ได้พี่น้องเด้อ 2 3 ปู 07 นี่เด่น 1 กับ 2 เด่น 1 กับ 2 บนล่างได้พี่น้องเด้อส่วนปูจับคู่นี่ก็ 82 83 แล้วก็ 63เด้อพี่น้องซุ่มนี่ปูตัดไปหมดแล้ว พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอาก็ขีดไปไว้แน่มันหลายมันยังหลาย 1 1 กับ 2เนาะสุดท้ายท้ายสุดของแอดมาหนึ่งกับเข่า6116เด้อพี่น้องเลยงวดนี้เด่น 2 กับ 3 36 37 38 26 27 28 เด่นที่ 2 3 นี่แหละพี่น้อง เลขเด่น ที่นี่มาเบิ่ง ศูนย์นี่มีแค่หนึ่งนี่ศูนย์อ่อน มีแค่หนึ่ง หนึ่งนี่มีหก สองนี่มีเก้า สามนี่มีเจ็ด สี่นี่มีสาม ห้ามีหนึ่ง ห้าคืออ่อนเนาะ อ่อนก็มาได้ หกนี่มีสอง เจ็ดนี่ก็อ่อน เจ็ดนี่ก็หนึ่ง แปดนี่ก็อ่อน มีหนึ่ง เก้า เก้านี่มีหก นี่แหละพี่น้อง เด่นตัวใดบัดนี้ เด่นสอง เด่นสอง เด่นสองกับเก้า เก้านี่มีหก เอาสามกับมีเจ็ด เด่นสามกับสองตัวนี้ เด่นสามกับสอง เก้านี่มีหก เก้ายังเป็นตัวรองอยู่ตัวนี้ นี่แหละพี่น้องตัวเด่น สามกับสอง ตัวรองก็มาได้เด้อพี่น้อง ตัวรองเนี่ย ตัวรองนี่เก้าระวังนะพี่น้อง เก้านี่ เก้า มีเก้าเป็นตัวรอง สาม หนึ่ง หนึ่งก็มีหก หนึ่งกับเก้านี่มีหก เห็นบ่ ตัวรอง มีแค่นี้เนาะพี่น้อง เจ็ดกับแปดก็อ่อน หกก็อ่อน ห้าก็อ่อนอีก ศูนย์ก็อ่อนอีก ตัวรองไหมพี่น้อง สี่นี่มีสาม มันอ่อนโพดเนาะพี่น้องนี่ ซุมนี่มีอย่างละแต้ม แต่ว่ากับตัวอ่อนก็มาได้ มี เอ้า มีส่ำนี่แหละพี่น้อง นี่แหละ แต่ว่าระวังเก้าแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาเอาอ่อน เอามาใส่อันตัวรองก็มานำกันได้เด้อ มีสิทธิ์มานำกันได้พี่น้องนี่ 91 94 ก็มานำกันได้เด้อพี่น้องตัวรองนี่ แต่ว่าที่เนี่ยนี่มันเด่นนี่แหละ ที่เนี่ยคือมันเด่น 2 กับ 3 แต่ว่าระวัง 9 เด้อพี่น้องนี่ มักบ่พี่น้อง 9 ตัวรอง เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดเฮาก็ไปพิจารณาเบิ่งกัน บ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้อง ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง มื้ออื่นนี่ 4 โมงแลงขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสุผู้สุคน รวยๆ เฮงๆ ปังๆ กัน เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม